บทที่ 2 บทบาทของฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และรัฐ จากบทที่ 1 เราได้ทราบแล้วเรื่องแรงงานสัมพันธ์นะคะ ว่าแรงงานสัมพันธ์นั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ การปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง โดยมีฝ่ายรัฐเป็นตัวเชื่อมก่อให้เกิดการปรองดอง การเจรจาและการไกล่เกลี่ยในกรณีที่มีข้อพิพาทในการ ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจ้างแรงงานเกิดขึ้น ในบทที่ 2 นี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้ถึงบทบาทของ 3 ฝ่ายด้วยกัน โดยเริ่มต้นจากฝ่ายนายจ้าง ตามด้วยฝ่ายลูกจ้าง แล้วก็ฝ่ายของรัฐบาล เริ่มต้นด้วยแนวความคิดของฝ่ายนายจ้างนะคะ ในระยะต้นๆ องค์การทุกองค์การ หน่วยงานทุกหน่วยงานนั้น นายจ้างจะมีความคิดว่าตนเองนั้นเป็นนาย ดังนั้นจึงมีอำนาจในการสั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งแก่ลูกจ้างได้ และมีอำนาจในการที่จะให้คุณให้โทษ แม้การลงโทษบางครั้งอาจจะมีการกระทำที่รุนแรงไปบ้าง ก็คิดว่าตัวเองนั้นทำได้ เพราะนายจ้างเหล่านี้คิดว่าเมื่อลูกจ้างสมัครเข้ามาอยู่ในอำนาจของการสั่งงานของตนเองแล้ว ลูกจ้างคนนั้นต้องยอมรับอำนาจของนายจ้าง แต่ในระยะต่อมานะคะ หรือว่าในภายหลังนั้นนายจ้างเริ่มมองเห็นความสำคัญของลูกจ้างมากขึ้น ว่าลูกจ้างมีความ สำคัญ มีความจำเป็น จึงต้องมีการเอาใจใส่มากขึ้น โดยเฉพาะลูกจ้างที่เป็นลูกจ้างที่มีฝีมือนะคะหลังจากนั้นในระยะที่มีการทำอุตสาหกรรมนะคะ นอกเหนือจากการทำเกษตรกรรมแล้ว ลูกจ้างก็จะถูกนายจ้างมองว่าลูกจ้างนั้นเป็นส่วนประกอบของการผลิต ถ้านักศึกษาจำได้นะคะ 4M Man Machine Money Material Man ก็คือตัวบุคลากร ก็คือตัวลูกจ้างนั่นเอง เขาถือว่าลูกจ้างนั้นเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ ประการหนึ่งของการผลิต ดังนั้นเมื่อการทำอุตสาหกรรมจึงต้องมีการจ้างแรงงานมากขึ้น และก็ต้องใช้แรงงานที่มีอยู่นั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด คนที่เราจะพูดถึงนะคะ ซึ่งเป็นนักทฤษฎียุคก่อนคลาสสิก ชื่อว่าโรเบิร์ตโอเว่น โรเบิร์ตโอเว่นเนี่ยเป็นนายจ้างคนแรกและเป็นนักทฤษฎีคนแรกที่ให้ความสำคัญต่อการจัดสภาพแวดล้อมในการทำงานของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งเห็นว่าคนโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยใช้ชีวิตเยี่ยงทาสค่อนข้างที่จะสกปรก จึงไปจัดเรื่องเกี่ยวกับ สุขลักษณะนะคะ มีห้องน้ำ มีทางเดิน มีแสงไฟ มีแสงสว่าง จนให้ทำงานนั้นเกิดความสุขในการทำงาน เมื่อคนงานเกิดความสุข เกิดความรู้สึกปลอดภัยในการทำงาน เขาก็จะทุ่มเทในการทำงานให้กับอุตสาหกรรมและให้กับโรงงานของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ นี่คือในส่วนของบทบาทของฝ่ายนายจ้าง ในอดีตนายจ้างมองว่าตัวเองนั้นมีอำนาจเหนือลูกจ้าง สั่งทุกอย่าง ลูกจ้างมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามนะคะ เพราะถือว่าลูกจ้างสมัครใจเข้ามาทำงานภายใต้อาณัติตนเองแล้ว จะสั่งอย่างไรลงโทษอย่างไรเป็นสิทธิ์ของนายจ้าง แต่หลังจากนั้นนายจ้างเริ่มมองว่าลูกจ้างมีความสำคัญ โดยเฉพาะยิ่งในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ มองว่าลูกจ้างนั้นเป็นคนที่ทำให้องค์การประสบความสำเร็จได้ โดยจัด ลูกจ้างหรือว่า M นั้นเป็น 1 ใน 4 ของปัจจัยในการผลิต นั่นก็คือ man machine money แล้วก็ material นะคะสไลด์ถัดไป อำนาจของฝ่ายนายจ้างก็คือหน้าที่ในการบริหารจัดการหรือว่า management rights นะคะ right ตัวนี้แปลว่าสิทธินะหรืออำนาจของนายจ้าง มีอะไรบ้างก็มีเหมือนกับหน้าที่ของการบริหารจัดการนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การวางแผนนายจ้างมีอำนาจในการวางแผนนะคะนายจ้างมีอำนาจในการจัดองค์การนะคะ จัดองค์การ แผนกมีกี่แผนก มีกี่หน่วย มีกี่ฝ่ายนายจ้างมีทักษะมีความสามารถมีสิทธิ์ในการจัดองค์การได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ 3 นายจ้างมีอำนาจในการจัดคนเข้าทำงานที่เราเรียกว่า staffing put the right man to the right job นะคะ จัดคนที่มีความสามารถเข้าในตำแหน่งงานที่มีความเหมาะสม หน้าที่ที่ 4 คือ นายจ้างมีหน้าที่ในการอำนวยการ อำนวยการก็คืออำนวยการให้พนักงานที่เราจัดเขาเข้าทำงานนั้นทำงานในหน่วยงานที่เรากำหนดตามแผนงานที่เรากำหนดไว้ หน้าที่ที่5นะคะหรืออำนาจของฝ่ายนายจ้างที่ 5 คือหน้าที่ในการควบคุม หน้าที่ในการควบคุมนี้คือควบคุมดูแลว่าสิ่งที่จัดไว้ สิ่งที่ได้วางแผนไว้ สิ่งที่จัดเอาไว้ทั้งหมดนั้น เป็นไปตามที่วางแผนไว้หรือไม่ ถ้าไม่เป็นไปตามแผนนายจ้างมีสิทธิ์ที่จะลงโทษพนักงานได้ แต่ที่เรียนให้ทราบนะคะ การลงโทษในแต่ละครั้งก็ต้องดูด้วยว่าการลงโทษนั้น มันลงโทษสมควรหรือไม่สมควร เพราะถ้าเกิดลงโทษรุนแรงเกินไป จนเกิดความเป็นปฏิปักษ์หรือว่าเป็นปรปักษ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ก็จะนำไปสู่ข้อพิพาท ซึ่งข้อพิพาทนั้น จำเป็นต้องหาคนมาไกล่เกลี่ย คนไกล่เกลี่ยไม่พอนะคะ บางครั้งก็ต้องไปขึ้นศาลที่เราเรียกว่าขึ้นศาลแรงงาน และส่วนใหญ่ขอให้นักศึกษาพึง เข้าใจไว้นะคะ เมื่อมีเหตุใดๆก็ตามที่ขึ้นศาลแรงงาน ส่วนใหญ่แล้วศาลแรงงานจะเข้าข้างลูกจ้างมากกว่าฝ่ายนายจ้าง ดังนั้นนายจ้างเมื่อมีข้อพิพาทกับลูกจ้างแล้ว เขาจะพยายามประนีประนอมจะไกล่เกลี่ย เพื่อไม่ให้เรื่องไปถึงศาล เพราะถ้าเรื่องถึงศาลแรงงานปุ๊บเนี่ย ปัญหาที่จะตามมาภายหลังค่อนข้างที่จะเยอะ สไลด์ถัดไปนะคะ อิทธิพลของนายจ้าง นายจ้างไม่ใช่นักการเมือง แต่เนื่องจากว่าเขามีเงินนะคะ อำนาจของเงินนั่นเอง จึงทำให้ลูกจ้างเกิดความเกรงใจนะคะ และนายจ้างส่วนใหญ่นั้น เมื่อเขาเป็นบุคคลที่มีฐานะดีนะคะ และเขาก็จึงได้เกิดมีอิทธิพลต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ และมีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของฝ่ายลูกจ้าง ส่วนความปรารถนาของนายจ้าง ความปรารถนาของนายจ้างคือสิ่งที่นายจ้างต้องการได้รับจากลูกจ้าง มีอะไรบ้าง ตามทฤษฎีนะคะ หรือว่าตามหลักสถิติทั่วๆไปเนี่ยกำหนดออกมาว่าสิ่งที่นายจ้างปรารถนาที่ได้รับจากลูกจ้างมีอยู่ด้วยกัน 12 ข้อ อันที่ 1 นายจ้างปรารถนาให้ลูกจ้างทำงานเต็มเวลา จ้างทำงาน 8 ชั่วโมง 6 วัน ก็ขอให้ลูกจ้างทำงาน 8 ชั่วโมง ในเวลา 6 วันต่อสัปดาห์ 2. นายจ้างคาดหวังให้ลูกจ้างทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ข้อที่ 3 นายจ้างคาดหวังว่าลูกจ้างต้องทำงานตามคำสั่งของตนเอง 4. นายจ้างคาดหวังว่าลูกจ้างจะทำงานเพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดให้กับนายจ้าง ข้อที่ 5 นายจ้างคาดหวังที่จะก่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจระหว่างผู้ปฏิบัติงานภายในองค์การเดียวกัน ข้อที่ 6 นายจ้างต้องการให้ลูกจ้างแสดงความจงรักภักดีต่อตนและก็ต่อองค์การ ข้อที่ 7 นายจ้างต้องการให้ลูกจ้างแสดงความเคารพและยอมรับนับถือในตัวของนายจ้าง ข้อที่ 8 นายจ้างต้องการลูกจ้างที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ข้อที่ 9 นายจ้างต้องการลูกจ้างที่มีความอุตสาหะและความขยันขันแข็ง ข้อที่ 10 นายจ้างต้องการลูกจ้างที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนเพื่อนำองค์การไปสู่ความสำเร็จ ข้อที่ 11 นายจ้างต้องการลูกจ้างที่มีความใจเอาใจใส่ตัวเองในการพัฒนาตนเอง เช่น ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ มาเรียนต่อ มา เข้าคอร์สอบรมพัฒนาอะไรต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้าเรื่อยๆ เพราะถ้าเกิดลูกจ้างมีการพัฒนาตนเองเนี่ย ย่อมนำองค์การของนายจ้างไปสู่ความสำเร็จได้ในเวลาอันที่รวดเร็ว ข้อที่ 12 นะคะ ความปรารถนาของนายจ้างข้อที่ 12 ก็คือ นายจ้างคาดหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าลูกจ้างที่มาทำงานนั้นจะไม่ร่วมจัดตั้งหรือเป็นสมาชิกของสหภาพแรงงาน นี่คือความปรารถนา 12 ความปรารถนาที่นายจ้างต้องการจากลูกจ้างนะคะ หลายคนสงสัยว่าทำไมข้อที่ 2 อันนี้ทำไมถึงสำคัญนะคะ บอกเลยว่าเพราะถ้าเกิดลูกจ้างรวมตัวกันก่อ ตั้งเป็นสภาพแรงงานเนี่ย อำนาจในการต่อรองของสภาพแรงงานเนี่ยนะคะ มันจะมีมากกว่าอำนาจต่อรองระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง 1 ต่อ 1 ยิ่งมันมีในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย นโยบายและภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นเนี่ย นายจ้างปรารถนาเป็นอย่างยิ่งเลยว่าลูกจ้างอย่าเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานเลยนะคะ สไลด์ถัดไปนะคะ เป็นสไลด์ในส่วนของการรวมตัวการเป็นองค์กรของนายจ้าง เริ่มจากอะไร เริ่มจากการทำเป็นสมาคม สมาคมการค้า หอการค้า ในปีพุทธศักราช 2518 ได้มีประกาศใช้เป็นพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พศ 2518 กำหนดสิทธิ์ให้แก่นายจ้าง ที่จะจัดตั้งองค์การของฝ่ายนายจ้างได้ถึง 3 ระดับนะคะ มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 จัดตั้งเป็นสมาคมนายจ้าง ข้อที่ 2 จัดตั้งเป็นสหพันธ์นายจ้าง ข้อที่ 3 เกิดขึ้นเป็นสภาองค์การนายจ้างนะคะ สมาคมคือหน่วยที่เล็กที่สุด หลายๆสมาคมรวมกันเป็นสหพันธ์นะคะ หลายๆสหพันธ์รวมกันเป็นองค์กรใหญ่ๆเรียกว่าสภาองค์กรของนายจ้างนะคะ นี่คือระดับการจัดตั้งองค์กรในส่วนของนายจ้าง ตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พศ 2518 หลังจากที่เราทราบแนวความคิดของนายจ้างแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้แนวความคิดของลูกจ้าง ลูกจ้างนั้นนะคะ แนวความคิดแรกๆ มนุษย์ ส่วนใหญ่เชื่อว่า ต้องทำงานเพื่อนายจ้าง นะคะ และคนงานในอดีตนั้นส่วนใหญ่เป็นคนงานที่เข้ามาในธุรกิจหรือภาคเกษตรกรรม ดังนั้นเขาจะต้องพยายามทำงาน ทำงาน ทำงาน ทำงานเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการนั่นคือค่าตอบแทนนะคะ การทำงานในส่วนของลูกจ้างนั้นนะคะ ลักษณะการรูปแบบการทำงานจะเริ่มต้นแบบไหนบ้างนะคะ จะเริ่มต้นจากระบบทาส ในเรือนเบี้ยนะคะ ทำงานเสียสละทุกอย่างให้นายจ้าง ตอนนั้นพัฒนาเป็นระบบลูกนาหรือระบบค่าแผ่นดิน กลายเป็นระบบมีการจ้างแรงงาน ระบบของลูกจ้าง ระบบนายจ้าง ระบบแบบพึ่งใบบุญ ระบบเสรีนิยม มีต้นทุนทางแรงงาน มีคำประกาศแห่งฟิลาเดลเฟียนะคะ มีหุ้นส่วนในการผลิต มีการเฉลี่ยกำไร มีผู้ร่วมปฏิบัติงาน มีการเข้ามีส่วนร่วมในการจัดการ การร่วมเจรจาต่อรอง คณะกรรมการลูกจ้าง หรือสภาคนงานจนนำไปสู่กรรมการบริหารจากฝ่ายลูกจ้างนะคะ ในส่วนของแนวความคิดลูกจ้าง ลูกจ้างส่วนใหญ่นะมีแนวความคิดอยู่แล้วว่าเขาต้องทำงานเพื่อนายจ้างนะคะ โดยเฉพาะยิ่งลูกจ้างในอดีตนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่ในภาคเกษตรกรรม ลักษณะการทำงานก็ทำงานคล้ายๆกับระบบทาส พัฒนามาเป็นระบบลูกนา พัฒนามาสู่ระบบการจ้างแรงงาน มีการจ่ายค่าแรงงานนะคะ ระบบนายจ้าง ระบบลูกจ้าง มีการพึ่งใบบุญนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือถึงป่า มีระบบเสรีนิยมนะคะ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย มีต้นทุนทางแรงงาน พยายามลดต้นทุน ถ้าต้นทุนสูงทำให้ราคาขาย ต้องขยับสูงขึ้น เพราะถ้าไม่ขยับราคาสูงขึ้น กำไรที่ได้จะลดลง ส่วนคำประกาศแห่งฟิลาเดลเฟียนั้นหมายถึงอะไรนะคะ คำประกาศแห่งฟิลาเดลเฟียนั้นนะคะ ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับ การเตือนใจนะคะ การเตือนใจผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจ้างแรงงานว่าแรงงานนั้นไม่ใช่สินค้านะคะ แรงงานไม่ใช่สินค้า แรงงานคือคน คนมีความรู้สึก มีความคิดนะคะ มีความรัก มีความเกลียด ส่วนหุ้นส่วนในการผลิตก็คือเริ่มให้ลูกจ้างมี ความรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นหุ้นส่วนในการผลิต ผลิตมากลูกจ้างก็ได้ผลตอบแทนมาก ผลิตน้อยลูกจ้างก็ได้ผลตอบแทนน้อย ต่อจากนั้นคือการเฉลี่ยกำไรนะคะ กำไรได้มาก ก็เฉลี่ยกำไรให้กับลูกจ้าง ถ้ากำไรได้น้อยก็เฉลี่ยกำไรให้ลูกจ้างในปริมาณที่น้อยลง ดังนั้นถ้าลูกจ้างอยากได้ผลกำไรนะคะ ที่ นำไปสู่รายได้ของตัวเองที่มากขึ้น ลูกจ้างก็จะต้องพยายามทำให้นายจ้างเกิดกำไรให้มากที่สุด ต่อจากนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ร่วมปฏิบัติงานนะคะ เขาต้องการพนักงานหรือว่าลูกจ้างที่มีความ เข้าอกเข้าใจนะคะ ร่วมมือร่วมใจประสานงานกัน แล้วก็สิ่งถัดไปที่ลูกจ้างต้องการคือต้องการมีส่วนร่วมในการเข้าไปบริหารจัดการ แทนที่จะให้นายจ้างเป็นผู้บริหารจัดการ เป็นผู้วางแผน เป็นผู้จัดองค์การ เป็นผู้ หาคนเข้าทำงานเป็นผู้อำนวยการและเป็นผู้ควบคุมเท่านั้น ลูกจ้างต้องการเข้ามีส่วนร่วมในการจัดการด้วย นอกจากนั้นแล้วนะคะ ลูกจ้างต้องการเข้าไปร่วมเจรจาต่อรองในกรณีที่เรียกร้องตัวอย่างเช่น จากเดิมเนี่ยนะคะทำงาน 6 วันทำงาน 6 วันต้องทำงานวันเสาร์ ลูกจ้างอาจจะไปเจรจาต่อรองกับนายจ้างว่าขอทำงาน 5 วันได้ไหม แล้วก็เพิ่มชั่วโมงทำงานจากเดิมวันละ 8 ชั่วโมงขอเป็นวันละ 9 ชั่วโมงแทน ซึ่งอันนี้ก็คือรูปแบบในการเจรจาต่อรอง การเจรจาต่อรองที่ดีนั้นนะคะ ควรจะเป็นแบบวินวินก็คือได้ได้ทั้งคู่ ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งเสีย ต่อจากนั้นแล้วนะคะ ลูกจ้างต้องการที่จะได้เป็นคณะกรรมการลูกจ้าง เพื่อจะได้มีอำนาจต่อรองกับนายจ้างมากขึ้น และต้องการที่จะเป็นกรรมการบริหารจากฝ่ายลูกจ้าง เข้าไปมีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมทำร่วมปฏิบัตินะคะ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ลูกจ้างคาดหวังและเป็นแนวคิดของลูกจ้าง เรื่องลูกจ้างยังไม่ได้มองถึงในส่วนของสภาพแรงงานนะคะ ถ้าเราจำได้เนี่ย สภาพแรงงานเป็นสิ่งที่นายจ้างไม่ต้องการให้ลูกจ้างเข้าไปมีส่วนร่วมเลยนะคะ สไลด์ถัดไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความปรารถนาของลูกจ้างในการทำงานนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 20 ข้อ ถ้านักศึกษาจำได้เนี่ย ความปรารถนาของนายจ้างมีเพียง 12 ข้อ แต่ความปรารถนาของลูกจ้างมีถึง 20 ข้อ มีอะไรบ้าง เราเริ่มต้นนะคะ ข้อที่ 1 ลูกจ้างปรารถนาที่ได้ค่าตอบแทนในการทำงานที่ถูกต้องเหมาะสมและยุติธรรม ข้อที่ 2 ลูกจ้างต้องการสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ที่พึงได้และพึงมีตามกฎหมาย ข้อที่ 3 ลูกจ้างต้องการความมั่นคงในการทำงาน ข้อที่ 4 ลูกจ้างต้องการความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน ซึ่งทุกคนต้องการแน่ๆนะคะ ข้อที่ 5 ลูกจ้างต้องการความปลอดภัยในการทำงาน ข้อที่ 6 ลูกจ้างต้องการความสมบูรณ์แบบของสถานที่ทำงาน คือทำงานด้วยความปลอดภัยค่ะ โต๊ะเก้าอี้ นั่งทำงานแล้วไม่หักไม่ล้ม ฝ้าเพดานไม่เอียงล้มมาทับ นี่คือความสมบูรณ์แบบของสถานที่ทำงาน มีแสง มีความสว่าง มีอากาศที่มันเอื้ออำนวยต่อการทำงาน นี่คือความสมบูรณ์ของแบบของสถานที่ทำงาน ข้อที่ 7 ความทันสมัยของเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำงานนะคะ ที่ทำงานทุกที่เขาใช้คอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ไม่ใช่ทำงานของตัวเองยังใช้เครื่องมือดีดอยู่ อันนี้ก็คือสิ่งที่ลูกจ้างคาดหวังว่าอุปกรณ์ในการทำงาน เครื่องมือที่ใช้ควรเป็นเครื่องมือที่มีความทันสมัย เพราะถ้าเกิดเครื่องมือทันสมัยความปลอดภัยในการทำงานเขาจะมีสูงขึ้นนะคะ ข้อที่ 8 สิ่งที่คาดหวังหรือว่าความปรารถนาของลูกจ้างก็คือ ลูกจ้างต้องการพัฒนาชีวิตการทำงาน ก็คือต้องการความก้าวหน้าในอาชีพ ข้อที่ 9 ลูกจ้างต้องการการยอมรับนับถือจากนายจ้าง ข้อที่ 10 ลูกจ้างต้องการการเอาใจใส่จากนายจ้าง ข้อที่ 11 ลูกจ้างต้องการได้รับการยกย่องชมเชย ต้องการได้รางวัลจากนายจ้างในกรณีที่เขาทำได้ดี ก่อให้เกิดกำไร ก่อให้เกิดรายรับที่มากขึ้น ข้อที่ 12 นะคะ ลูกจ้างต้องการได้ทำงานที่ตัวเองพอใจทำงานที่ตัวเองสนใจ ทำงานที่ตัวเองถนัด ข้อที่ 13 ลูกจ้างต้องการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆขององค์การยิ่งกิจกรรมในขนาดของฝ่ายบริหารหรือฝ่ายจัดการ ข้อที่ 14 ลูกจ้างต้องการความเป็นธรรม ข้อที่ 15 ลูกจ้างต้องการการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ตามกฎหมายอะไรก็คือกฎหมายพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พ.ศ.
2518 นะคะ ลักษณะการทำงาน ลักษณะการจ่ายค่าจ้างค่าตอบแทน ข้อที่ 16 นะคะ ลูกจ้างปรารถนาที่ นายจ้างจะรักษาสัญญาที่เคยทำไว้กับลูกจ้าง ข้อที่ 17 ลูกจ้างต้องการความสงบราบรื่นในการทำงาน ข้อที่ 18 ลูกจ้างปรารถนาที่ได้บรรยากาศในการทำงานที่ดีนะคะ บรรยากาศในการทำดี เพื่อนร่วมงานก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในการทำงานที่ดี นายจ้างก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในการทำงานที่ดีด้วย ข้อที่ 19 นะคะ ลูกจ้างต้องการความเป็นประชาธิปไตย ก็คือต้องการมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็น และต้องการให้นายจ้างรับฟังในสิ่งที่เป็นเสียงข้างมาก ข้อที่ 20 นะคะ ลูกจ้างปรารถนาที่จะ เป็นเจ้าของกิจการ หรือมีส่วนในการเป็นเจ้าของกิจการร่วม อย่างที่เราเรียนรู้ไปนะคะ เฉลี่ยแบ่งผลกำไรนะคะ ร่วมทำให้องค์การพัฒนาก้าวไป ให้หุ้นส่วนให้อะไรต่างๆ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ลูกจ้างปรารถนาว่าเขาทำให้กับองค์การนั้น องค์การควรจะมองเขาว่าเขาคือส่วนหนึ่งของเจ้าของกิจการด้วย นี่คือความปรารถนาของลูกจ้างในการทำงานทั้ง 20 ข้อ สไลด์ถัดไปนะคะ การรวมตัวเป็นองค์กรของลูกจ้างนั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศยุโรปนะคะ เมื่อมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศยุโรป อำนาจการต่อรองของลูกจ้างก็มากขึ้น ลูกจ้างก็เลยรวมตัวกันนะคะ เพื่อต่อรองอำนาจที่พึงจะได้รับ และอำนาจที่ตัวเองนั้นพึงมี การรวมตัว ขึ้นนะคะทำให้เกิดพลังและเกิดการยอมรับนับถือ เกิดอำนาจในการเข้าร่วมปรึกษาหารือ หรืออำนาจในการเข้าร่วมเจรจาต่อรองในเรื่องที่เกี่ยวกับสภาพการจ้างงานกับนายจ้าง องค์การของลูกจ้างในระดับต้นจะเรียกว่าสหภาพแรงงาน ระดับสูงขึ้นไปเรียกว่าสหพันธ์แรงงาน หรือสภาองค์การของลูกจ้างนะคะ นี่คือในส่วนของลูกจ้าง ส่วนถัดไปนะคะในภาครัฐนะคะภาครัฐคือภาคที่ 3 รัฐมีส่วนอะไรบ้างก็บอกว่าการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของแต่ละประเทศ จะต้องมีการวางแผนและการกำหนดนโยบาย โดยมีหลักการและเป้าหมายในการดำเนินการอย่างชัดเจนและแน่นอน ประชากรและความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจจะมีผลโดยตรงต่อระบบแรงงานสัมพันธ์นะคะ ประชากร อัตราการเกิดต่ำ ก็จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน น้อยลง ดังนั้นในอนาคตโรงงานก็ต้องอาศัยเครื่องจักรมากกว่าแรงงานคน แต่ถ้าเกิดในช่วงใดก็ตามนะคะ ที่อัตราการเกิดสูง กลุ่มพวกเนี้ยพอโตปุ๊บเนี่ยแรงงานในตลาดอุตสาหกรรมนั้นนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานคนรับแรงงานคนเข้ามามากขึ้น ชดเชยในส่วนของตัวเครื่องจักร นี่คือสิ่งที่มันเอื้อกันคล้ายๆกับเป็นวัฏจักรค่ะ อัตราการเกิดสูง วัสดุเครื่องมือในโรงงานก็ไม่จำเป็นต้องมีเยอะ อัตราการเกิด ต่ำ วัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรในโรงงานก็จำเป็นที่ต้องมีมากขึ้น เพื่อมันตอบสนองระหว่าง demand กับ supply เมื่อมีคนว่างงานมากขึ้น รัฐจำเป็นต้องกำหนดนโยบายให้มีการจ้างแรงงานมนุษย์มากขึ้น ที่เราเรียกว่า labor intensive และต้องมีการควบคุมการทุ่มลงทุนซื้อเครื่องจักรที่เราเรียกว่า capital intensive มาเพื่อใช้ในการทำงานนะคะ อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกนะจำนวนประชากรเนี่ยแหละค่ะ ประชากรมาก ก็ต้องมีการจ้างแรงงานมนุษย์มากขึ้น เรียกว่า labor intensive แต่ถ้าเกิดจำนวนประชากรน้อยนะคะ ก็จะมาในส่วนของ capital intensive ลงทุนเกี่ยวกับเครื่องจักรมากขึ้น ทีนี้เรามาดูถึงในส่วนของกฎหมายนะคะ การตรากฎหมาย เมื่อรัฐได้วางแผนและกำหนดนโยบายด้านแรงงานสัมพันธ์ที่เหมาะสมแล้ว รัฐก็จะต้องพยายามหามาตรการและกำหนดวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้มานะคะ ซึ่งนโยบายที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ก็คือ การตรากฎหมายที่เหมาะสมกับสภาพทางเศรษฐกิจสังคม และการเมืองออกมาบังคับใช้ เรามาดูถึงนะคะ ประเทศไทยว่าประเทศไทยมีกฎหมายเกี่ยวข้องกับแรงงานสัมพันธ์อะไรบ้าง เริ่มต้นจากปี 2472 นะคะ ได้มีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ 3 เอกเทศสัญญา ลักษณะที่ 6 ในเรื่องเกี่ยวกับการจ้างแรงงาน พศ 2475 พระราชบัญญัติว่าด้วยสำนักงานจัดหางาน พุทธศักราช 2475 พระราชบัญญัติสำนักงานจัดหางานประจำท้องถิ่น พุทธศักราช 2475 ปี พศ 2480 ออกพระราชบัญญัติสอบสวนภาวะกรรมกรพุทธศักราช 2479 ในปี 2499 ออกพระราชบัญญัติสงเคราะห์อาชีพแก่คนไทย พศ 2499 ในปี 2500 ออกพระราชบัญญัติแรงงาน พศ 2499 พศ 2501 นะคะ ออกประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 19 พศ 2508 ออกพระราชบัญญัติกำหนดวิธีระงับข้อพิพาทแรงงาน พศ 2508 พศ 2511 ออกพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนงาน พศ 2511 2515 ประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 103 พศ 2518 พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พศ 2518 ซึ่งพระราชบัญญัตินี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบัน แล้วก็เป็นรากฐานของพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พศ 2521 พระราชบัญญัติทำงานของคนต่างด้าว พศ 2521 พศ 2522 พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พศ 2522 พศ 2528 พระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนงาน พศ 2528 2533 พระราชบัญญัติประกันสังคม พศ 2533 พศ 2534 พระราชบัญญัติพนักงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ 2534 2537 พระราชบัญญัติเงินทดแทน พศ 2537 พศ 2537 พระราชบัญญัติส่งเสริมการฝึกอาชีพ พศ 2537 2541 พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศ 2541 2543 พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ 2543 2546 พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พศ 2545 พ.ศ. 2554 พระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2554 นี่คือตัวอย่างของกฎหมายเกี่ยวกับการแจ้งลางานนะคะสำหรับประเทศไทยที่มีผลบังคับใช้อยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บางฉบับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่รากฐานหลักๆก็คือพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พุทธศักราช 2518 ค่ะ ส่วนการบริหารแรงงาน เมื่อรัฐได้กำหนดนโยบายและมีการตรากฎหมายออกมาใช้บังคับแล้ว รัฐจะต้องดำเนินการบริหารแรงงานให้เป็นไปตามนโยบายและเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นๆนะคะ ตัวอย่างของกฎหมายว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นในปี 2476 มีการจัดตั้งแผนกจัดหางานกองทะเบียนกรมมหาดไทยกระทรวงมหาดไทย ในปี 2477 นะคะ ยกแผนกจัดหางานเป็นกองกรรมกร พ.ศ. 2479 ยุบกองกรรมกรเป็นแผนกกรรมกร และโอนมาอยู่กองอาชีพสงเคราะห์กรมประชาสงเคราะห์กระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2492 ตั้งกองกรมกรในกรมประชาสงเคราะห์ พ.ศ. 2495 เปลี่ยนชื่อเป็นกองจัดสรรสัมมาอาชีวสงเคราะห์ พ.ศ. 2499 เปลี่ยนชื่อเป็นกองแรงงาน พ.ศ. 2505 ยกฐานะขึ้นเป็นส่วนแรงงาน กรมประชาสงเคราะห์ พ.ศ. 2508 ยกฐานะเป็นกรมแรงงานกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2533 ตั้งสำนักประกันสังคมกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2534 แยกกรมแรงงานและตั้งเป็นกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2536 ตั้งกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม มีส่วนราชการคือสำนักเลขานุการรัฐมนตรี สำนักงานปลัดกระทรวง กรมการจัดหางาน กรมประชาสงเคราะห์ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานประกันสังคม ในปี พ.ศ. 2545 จัดส่วนราชการใหม่เป็นกระทรวงแรงงาน มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารและคุ้มครองแรงงาน พัฒนาฝีมือแรงงาน ส่งเสริมให้ประชาชนมีงานทำ และราชการอื่นตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงแรงงาน หรือส่วนราชการที่สังกัดกระทรวงแรงงาน โดยมีส่วนราชการคือ สำนักรัฐมนตรี สำนักปลัดกระทรวง กรมการจัดหางาน กรมการพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานประกันสังคม การเสนอบริการด้านแรงงานสัมพันธ์นะคะ เพื่อให้การแรงงานสำคัญของประเทศเป็นไปด้วยดี นอกจากรัฐมีหน้าที่ในการบริหารกฎหมายแรงงานต่างๆแล้ว การเสนอบริการเพื่อสนับสนุนให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง และการเสนอบริการไกล่เกลี่ยหรือข้อยุติ ข้อขัดแย้งหรือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากแรงงาน นี่คือการเสนอบริการด้านแรงงานสัมพันธ์ที่รัฐมอบให้กับฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง ปัญหาความไม่เข้าใจในพื้นฐานของระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดี จึงจำเป็นต้องแก้ด้วยวิธีการ ที่ศึกษาที่ถูกต้องนะคะ ให้แก่ทั้งในฝ่ายของนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง และสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาบางประเทศ การศึกษาจะต้องให้แผ่ขยายไปยังนักการเมือง นักการทหาร และผู้ที่กุมอำนาจในทางการเมืองด้วย มีการกำหนดแนวทางปฏิบัตินะคะ เพื่อส่งเสริมด้านการแรงงานสัมพันธ์ พ.ศ. 2539 เอาไว้อยู่ด้วยกัน 13 สาระสำคัญนะคะ 13 สาระสำคัญนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็ประกอบด้วยข้อที่ 1 การเคารพยึดถือและปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายแรงงาน ข้อที่ 2 การระงับข้อขัดแย้งข้อร้องทุกข์และข้อพิพาทแรงงาน ข้อที่ 3 ส่งเสริมสนับสนุนเสรีภาพในการจัดตั้งและการพัฒนาองค์การลูกจ้าง ข้อที่ 4 เสริมสร้างและเพิ่มพูนประสิทธิภาพของการร่วมเจรจาต่อรองเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม ข้อที่ 5 ส่งเสริมให้นายจ้างและลูกจ้างใช้วิธีร่วมปรึกษาหารือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและหน้าที่ผลประโยชน์ร่วมกัน ข้อที่ 6 กำหนดนโยบายและหลักปฏิบัติด้านการบริหารบุคคลที่เหมาะสม ข้อที่ 7 ละเว้นการกระทำหรือสนับสนุนการกระทำที่เป็นการละเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน ข้อที่ 8 ส่งเสริมความรู้ให้แก่ลูกจ้างและนายจ้าง ข้อที่ 9 เสริมสร้างและพัฒนาแนวทางระบบแรงงานสัมพันธ์บนพื้นฐานของขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชาติ ข้อที่ 10 ส่งเสริมและพัฒนาระบบการให้คำปรึกษาหารือและการร่วมมือร่วมกันในระดับชาติระหว่างหน่วยงานของรัฐ ข้อที่ 11 ส่งเสริมระบบประชาธิปไตย ข้อที่ 12 ส่งเสริมการแรงงานสัมพันธ์ในระดับนโยบายของประเทศ ข้อที่ 13 รัฐบาลนายจ้างและลูกจ้างจะต้องยึดถือและปฏิบัติตามแนวทางด้านแรงงานสัมพันธ์ นี่คือแนวทางปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมการแรงงานสัมพันธ์ในประเทศไทย พ.ศ. 2539 หน่วยงานด้านบริการแรงงานสัมพันธ์ของภาครัฐนะคะสำหรับประเทศไทยหน่วยงานบริการด้านแรงงานสัมพันธ์สังกัดกระทรวงแรงงานมีอยู่ 2 หน่วยงานคือ 1. สำนักงานคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ และ 2. สำนักงานผู้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงาน นี่คือเนื้อหาโดยรวมนะคะของบทที่ 3 ในส่วนของบทบาทของนายจ้าง ของลูกจ้าง และของรัฐนะคะ ลองทบทวนดูเพราะว่าจะเป็นเรื่องเนื้อหาและกฎหมายค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ทุกอย่างในที่นี้มีความสำคัญของนักศึกษา เพราะนักศึกษานั้นอยู่ในภาคปฏิบัติในภาคที่จะต้องทำงานนะคะ และเป็นลูกจ้างและในอนาคตอาจจะเป็นนายจ้าง